3 2 1
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
สวัสดีครับคนนี้ครับอยู่มาเลยนะครับในเกม Town of Salem นะครับชื่ออะไรปะ ที่มาแคสเกมนี้ไม่ใช่อะไรครับคือมันไม่ต้องตัดต่อไงลงแม่งเลยเทพ แต่แบบผมไปดูคลิปตัวเองเก่าๆแล้วแบบผมนี่เต้เลเลยอ่ะผมนี่ฆ่ายกเซิร์ฟเลยครับ
เขาเองแหละ werewolf
อ้าวอ้าว
อ้าว
เป็นหมาป่า
ผมขออนุญาตนะครับ เสียงมันดังมากอ่ะ
ดิน น้ำลมไฟ
เอาเป็น
โอ้ได้เป็นคนดีว่ะเบาเป็นไรเนี่ย <laughs> อ๋อไออาชีพนี่
แค่แล้วกันเป็นสีฟ้า
ขี้ลืมฉันมันขี้ลืม
แอมนีเซียก็คือเวลามีคนตายใช่ไหมสามารถไอ้นี่อะไรเอาอาชีพเขาได้
นะผมก็ชิวๆไปก่อนคืนแรกผมจะสืบชื่อพี่เนทได้นะผมรู้เลยเนี่ยชื่อพี่เนทชื่ออะไรตอนนี้นะ
ชื่ออะไร
บิลลี่ทเลนนะ
ไม่ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์ 14
ไม่ใช่
อ๋อผมรู้แล้วเบอร์ 4เบอร์ 4
<laughs> เทพ
โอ้
ดินน้ำ ลม ไฟ นี่
แสดงว่าพี่เนท
แสงอากาศวิญญาณ
เดธโน้ตคืออะไร เอ้ยยังมีไลเค เอลก็มา
เอลก็มาแบบมาด้วยกัน
ลุกไม่มาเนี่ย
บิลลี่ทเลนแม่งเบื่อว่ะ
มันน่าจะเบื่อแล้วก็สุ่มคนมั่วมั้ง <laughs> ไอ้นี่ก็งงเลยอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยก็ไม่โหวตมาแล้วกัน นิ่งๆไว้ไม่ต้องอินโนมันด้วย
ผมว่าบทเราบทบิลลี่กันบ้างไหมคืนต่อไป
แม่งทำตัวน่าเบื่ออ้าวตาย3 คนยังมีไร
เฮ้ยตายว่ะ
ไม
อย่างมี่อะไรตาย แต่มีอะไรไม่เจอเลอร์ว่ะมันสลับตำแหน่งกันได้ไงเนี่ย เจอเลอร์ต้องเป็นเอลไง
อ้าว werewolf
บอกแล้วกู
ไอ้นั่นเป็น werewolf อ่ะไอ้คนที่เราโหวตเมื่อวานน่ะ
ฆ่าแบบ
แล้วทำไมมันเขียนในจดหมายลาตายเป็นลุกเอาอะ แม่งหลอกลวง น่าจะใช่ละอ้าวบิลลี่เฮ้ย เฮ้ย what
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ผมไปบวกคนอื่นให้ก็ได้โอ้
โหวตบิลลี่นั่นแหละ
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่นะ
โน พิมพ์อะไรดีวะ งั้นเขียนจดหมายลาตายรอแล้วกัน บิลลี่ is map อ่ะเขียนไปอย่างนี้
อะไรผมพิมพ์อะไรไม่ได้เลย
โดนแบล็กเมลเปล่า อ๋อพิมพ์ได้แล้ว อย่าฆ่าเขา แม่งมาเฟียหมดปะเนี่ย แล้วจะมีมาเฟียอย่างน้อย 2-3 คนเนี่ย
นี่มาเฟียเนี่ย บายเดน รอดปะเนี่ย
อ้าวไอ้สามคนนี้แหละมาเฟียไอ้ที่มันฆ่าเนี่ยที่โหวตฆ่า What the fuck เลยโดนโหวตมั่วไอ้บิลลี่ ไอ้ fuck you ไอ้บ้า no
มีคนกระซิบมาหาผมมาพี่
what เขาบอกว่าไอ้โจ๊ตเป็นมาเฟียเปล่า
เอาเราก็กดเลือกอะไร รถมันไม่มีไม่ใช่เหรอที่เนี่ย เมื่อมันเนี้ยมันชูดมันแปลว่าเลือกนะคำเนี้ย ชูดอะมาเฟโซอะชูดอะ C H T H W O A D อะ เอาผมโดนฆ่าว่ะ
อ้าว
โดนสมาชิกมาเฟียฆ่า
อ๋อไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้มันมีคนนึงเป็นหมอเป็นร่างทรงอ่ะมันคุยกับผีมันบอกว่าเมื่อคืนขอโทษที่โหวตนะคิดว่าเป็นมาเฟียแปลว่าแม่งมีคนนึงที่เป็นหมอผีที่มันโหวตฆ่าพี่ fuck you <laughs>
I love สตีเฟนเคอรี่ I love ลูลู
I love Lulu
you
ไอ้บิลลี่เนี่ยน่าจะใช่แล้วก็ไอ้ fuck you แล้วก็ไอ้เอ็ดเวิร์ดไม่ก็ไอ้เจมเนี่ยแหละที่มันไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ ไอ้
เดี๋ยวมาปิดคลิปที่ตาแรกกันเลยมา
แม่งเป็นอะไรที่แย่มาก แม่งแบบ
สำหรับคลิปนี้ว่าไงดี คลิปนี้ผมพูดเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
คลิปนี้
บายแจ้อีนะครับจบ <laughs> โอเคไอ้บิลลี่ fuck you บิลลี่
ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าป่วยบิลลี่
<laughs> แต่เดี๋ยวเล่นทุกตาหนึ่งมันจะมีคนที่เราเกลียดเพิ่มมาคนหนึ่งนะครับบาย
อยากจะเอาปืนไปยิงมันสองคนไงตายแต่มันจะมีความหมายอะไรถ้าพอมันตายแล้วฉันติดคุก